สวัสดีครับ นี่คือสรุปสั้นๆ เรื่องข้อตกลงกัวลาลัมเปอร์นะฮะ โอเค ข้อตกลงนี้คืออะไรกันแน่ มันคือปฏิญญาร่วมไทยกัมพูชา ลงนามกันไปเมื่อ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยนายกอนุทินบ้านเรากับฮุนมาเนตของกัมพูชา คือก่อนหน้านั้นมันมีการปะทะหนักที่ชายแดนช่วงกรกฎาคมไง คนเจ็บตายเยอะมากเลยนะ ข้อตกลงนี้เลยสำคัญมากๆ ในการหยุดความรุนแรงแบบทันทีเลย โดยมีทรัมป์จากสหรัฐและก็อันวาจากมาเลเซีย มาเป็นสักขีพยานด้วยนะ เอาล่ะ สิ่งที่คุณต้องรู้เนี่ยมีอยู่ สาม ประเด็นหลักๆ ครับผม ประเด็นแรกเลยนะฮะ ข้อตกลงนี้เขาเน้นคุมสถานการณ์เฉพาะหน้า ไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ต้นตอ คือหลักๆ เลยเนี่ยก็เน้นเรื่องหยุดยิง ถอนอาวุธหนัก แล้วก็ตั้งทีมสังเกตการณ์อาเซียน หรือ เอ โอ ที ขึ้นมาตรวจ แต่จุดสำคัญคือเขาเลี่ยงที่จะแตะเรื่องเขตแดนเลยนะฮะ ซึ่งเป็นต้นตอขัดแย้งมานาน แล้วใช้คำว่าปฏิญญา แทนที่จะเป็นสนธิสัญญา ก็เพื่อให้มันเดินหน้าได้เร็ว ไม่ต้องไปผ่านรัฐสภาไทยไง เป็นการจัดการเฉพาะหน้าจริง ๆ ประเด็นที่ สอง แล้วดีลนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง ต้องบอกว่ามันเป็นจังหวะที่แบบลงตัวพอดีเลยครับ ทั้งบทบาทอาเซียน โดยเฉพาะมาเลเซียที่เป็นเจ้าภาพ แล้วก็มีแรงกดดัน บวกกับข้อเสนอเศรษฐกิจเด็ด ๆ จากสหรัฐยุคทรัมป์ที่เขาเรียกว่าการทูตแบบแลกเปลี่ยนกันตรงๆเลย แล้วก็ผู้นำไทยกับกัมพูชาเอง เขาก็มีเหตุผลทางการเมืองภายในที่อยากให้เรื่องนี้มันจบลงเหมือนกัน สุดท้ายครับ แม้จะดีที่หยุดยิงได้นะ แต่สันติภาพระยะยาวเนี่ย มันก็ยังไม่แน่ไม่นอนนะฮะ ความท้าทายคือจะทำตามข้อตกลงได้จริงแค่ไหน จะคุมกระแสชาตินิยมยังไง แล้วผลประโยชน์ที่ทำให้เกิดดีลนี้ มันจะยั่งยืนหรือเปล่า เรื่องนี้มันยังสะท้อนภาพใหญ่ด้วยนะ คือการแข่งกันของสหรัฐกับจีนในภูมิภาค แล้วก็โชว์โมเดลที่เรียกว่าอาเซียนบวกอ่ะ คืออาเซียนเป็นตัวกลางก็จริง แต่ก็ต้องพึ่งแรงหนุนจากมหาอำนาจถึงจะสำเร็จ สรุปง่ายๆเลยนะฮะ ข้อตกลงกัวลาลัมเปอร์เนี่ย มันเป็นดีลหยุดยิงเฉพาะหน้าจริง ๆ โดยพลังการทูตแบบแลกเปลี่ยน แต่ปมขัดแย้งหลักเรื่องเขตแดนเนี่ยยังอยู่ครบเลย แล้วความยั่งยืนอันนี้ต้องจับตาดูกันยาวๆครับผม